กราบสวัสดีคุณทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับผม WingGodz นั่นเองวันนี้อยู่กับเกม Ragnarok Mobile Eternal Love สองจุดศูนย์ นะครับผมหรือเกม อาร์ โอ เอ็ม นั่นเอง วันนี้เราจะมาอัปเดตกิจกรรมนี่ครับกิจกรรมอัปเดตวันนี้นะ ก็จะเป็นกิจกรรม ล่ากอบบินนั่นเองนะครับผมโอเคทำยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลย นี่ครับมาถึงแล้วก็มาเจอ กอบบินตัวนี้นะแล้วก็มาคุยกับเขาเลยนะครับผม แล้วก็มาคุยกับเขาตรงนี้นะ นี่ครับ quest ก็จะให้เราไปล่ากอบบินที่หาดโคโมโดนะ หาดโคโค่หาดโคโมโดหรือหาดอะไรสักอย่างเนี่ย ไป เราต้องไปหาเขาเรียกอะไรเรา เราต้องมาทำ quest ห้าวันนะถ้าผมจะไม่ผิดนะ มันจะเป็น quest ต่อเนื่องนะครับผม quest ต่อเนื่องกันห้าวันนะเราจะไปต้อง เราต้องไปเอ่อหา กอบบินนั่นเอง
お客様、
ไป
いらっしゃいませ。
นี่ครับมาถึงแล้วก็มา warp ที่คาฟ้านะไปที่โคโมโดแล้วก็ไปที่โคโมโดบีชนะครับผม โคโคโมบีชไม่ใช่โคโมโดบีช โคโคโมนะไป โคโคโมบีชนะครับผม นี่พอมาถึงหาดแล้วเราต้องหากอบบินที่ มีหัวติดไฟนะครับผม โอเคไป วิ่งหากัน บางทีเราต้องดูนะว่ามันมีจริงๆอ่ะคือใครตีก็ได้ครับ ใครตีแล้วก็มันจะขึ้นตรงนี้นะมันจะขึ้นตรงแถบ ข้างซ้ายเราเหมือนกับบอสเกิดอะไรอย่างเงี้ยนะ คือเราต้องหากอบบินนะ กอบบินอยู่ไหนวะ มันไม่เจอกอบบินเลยว่ะทุกคน คนเยอะมาก โอ้โหดูดิ อะไรกันครับเนี่ยน้องๆนี่คือตี้เกาะเหรอ นี่เขามาเกาะกันเหรอ นี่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 กอบบินจะเป็นตัวอย่างนี้นี่นี่นี่ นี่นะครับกอบบินนะกอบบินจะเป็นตัวกอบบินจะเป็นตัวประมาณนี้นะกอบบิน นี่เราก็ ต้องพูดท่านทำเพลง กดแล้วยิงมันเลย ไป เฮ้ย เดี๋ยวนะ อ๋อ โอเค ที่เด็กโทษที เฮ้ย โอ้โห อืม โอเค ล่าหนึ่งตัวละ เราขาดอีกกี่ตัว ถ้านับจากที่เรามา เราน่าจะขาดอีก สามตัวบวกกับกอบลินตัวใหญ่หนึ่งตัว โอเค แล้วก็ วิ่งหานะ เราก็วิ่งหาไปก่อนนะครับ โอเคทุกคน นี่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  แล้วก็เราต้องมาตีตัวนี้นะ คือกอบลินนะครับ คือ Steam Goblin นะ โอเคมาถึงแล้วก็แปะไปเลยหนึ่งดอก แปะสองดอก กดปั๊บหมดเลย เป้ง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  เป้ง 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 โอเค เราจะได้กล่องมาแล้วครับทุกคน นี่กล่องนี้นะ คือจริงๆแล้วอ่ะมัน มันต้องตีครบสี่ตัวนะ แล้วมันก็จะโผล่ตัวเมื่อกี้มาครับ แต่สงสัยคนเมื่อกี้เขาคงน่าจะตีอยู่แล้วนะ โอเค นี่มันก็จะเปิดกล่องมาเลย จริงๆเราก็จะได้ตัวนี้มานั่นเองนะครับ เอ่อ ตัวหนังสือ สมุดของกอบลินนะ แล้วเราก็ สะสมครบห้าวันครับ คือมันได้วันละหนึ่งฉบับนะ คือได้วันละหนึ่งกล่องนั่นเอง เราต้องไปตี กอบลินหัวไฟที่ผมบอก แล้วก็เอ่อไปตี เอ่อ Steam Goblin นั่นเอง โอเค เราก็ได้ใบนี่มา เราต้องสะสมให้ครบห้าใบ แล้วก็ เอาไปให้ Steam Goblin ที่คอนเทล่านั่นเองนะครับผม โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม สำหรับใครที่ชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนั่นเองนะครับผม โอเค สำหรับวันนี้ก็เท่านี้แล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีจ้ะ บ๊ายบายจ้า
My weakness comes and goes.